สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการคัดลอกลิงก์ของวิดีโอ YouTube ด้วยมือถือค่ะ เพื่อที่จะนำไปวางในที่ที่เราต้องการจะโปรโมท ซึ่งวันนี้ที่จะแชร์ก็คือวิธีการคัดลอกลิงก์เพื่อที่จะไปวางไว้ใต้คลิปวิดีโออื่นๆของเรานะคะ และต่อไปนี้คือวิธีการค่ะ ให้เราเข้าไปที่แอป YouTube ค่ะ แล้วก็เลือกคลังวิดีโอ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกวิดีโอของคุณค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเปิดคลิปวิดีโอที่เราต้องการคัดลอกลิงก์นะคะ พอเราเปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆหาคำว่าแชร์นะคะ พอเราเจอคำว่าแชร์แล้วเนี่ยค่ะ ก็ให้คลิกไปที่เขาได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามาเลือกคัดลอกลิงก์นะคะ เสร็จแล้วให้เราปิดวิดีโอหลักนี้ไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาเปิดวิดีโอที่เราต้องการจะวางลิงก์นะคะ ด้วยการเข้าไปที่แอป YouTube Studio แล้วให้เราเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกรูปดินสอนะคะ แล้วก็มาเลือกคำอธิบายค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆแตะไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะวางลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เลือกคำว่าวาง เพื่อนๆจะเห็นว่าลิงก์ที่เราก๊อปมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้มาอยู่ในหน้าคำอธิบายแล้วนะคะ พอเราวางเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆมากดลูกศรย้อนกลับอันนี้นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกคำว่าบันทึกค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้ามีใครมาเปิดวิดีโอของเราตรงคำอธิบายเนี่ยค่ะ ทีนี้เขาก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวลิงก์ที่เราแนะนำวิดีโออื่นไว้ให้ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ